เสียงหูนพศกรบ่บางติดงานแล้วมีงานแล้วพี่น้องก็สามารถโทรกริ้งกริ้งนะครับผมไปอีกเบอร์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ด้วยพี่น้องเด้อหมอลำอลังการโชว์นะครับผมตอนนี้เปิดรับสมัครเจ้าภาพนะครับผมขอบพระคุณหลายๆพี่น้องครับผม ฝันดีครับบาเบิร์ดฝนตกบ่จ้าฝนบ่ตกครับแม่ได้ข่าวว่าเขาขายบัตรล่วงหน้า สามพัน ใบแล้วครับหนึ่งร้อยบาทโอ้ โอ้ แต่สวัสดีพี่น้อง แต่สวัสดีครับพี่น้องบัตรขายบัตรล่วงหน้าแล้ว สามพัน ใบพะนะพี่น้องโอ้พี่น้อง ไปแต่สวัสดีให้พี่น้อง วัดโนนเจียงธรรมราชนะครับผมบ้านเข่งตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษขึ้นนี่นะครับผมพบพอกับคาราวานครอบครัวใหญ่ครับผมลูกหลานหมอลำเสียงของนพศกรครับเปิดฤดูกาลออนทัวร์มาตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดมาหอมมือนี้หามีนาคมหกมีนาคมสองห้าหกแปดคาราวานครอบครัวนะครับผมครัวบันเทิงกลมใหญ่นะครับผมมอบความมวลความซื่นให้พี่น้องทุกพื้นที่ทั่วประเทศคือนี่มาหอจอดถึงแล้วนะครับผมวัดโนนเจียงธรรมราชบ้านเข่งตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษขึ้นนี่นะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมบัตรหน้างานผู้ใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด็กหกสิบบาทเด้อเป็นบัตรการกุศลนะครับผมร่วมทำบุญกับทางวัดอารามมีหัวซอยดาวร้านค้าร้านขายกันหลายหลายพี่น้องอย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจกันเยอะนะครับผมมาเจ็บมาจอบ มาจับมาชิมพี่น้องของขาวของขายเขากับแซ่บเสียพี่น้องมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเขาเด้อพี่น้องเด้อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในอำเภอพี่น้อง งานมีมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม พี่น้องหลายคนถามว่าเอ้าลูกลาพักกันนอนอยู่ใส่กันนอนอยู่วัดนี่แหละครับผมนอนอยู่วัดนี่แหละครับผมเมื่อคืนนี่เพิ่นมีหนังกลางแปลงพอพี่น้องหนังเรื่องนั่นซับปะเลอพี่น้องกลางแปลงให้พี่น้องเขาได้รับชมแบบฟรีๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศด้านล่างเวทีนะครับผมไต่ห่านไต่เวทีพี่น้อง ไต่ห่านไต่เวทีตอนนี้น้องๆในเสือห้องกำลังแต่งหน้าแต่งตาเตรียมความพร้อมนะครับผมทำการแสดงเอาพี่น้องครับวันนี้มีหอดล่ำถวายนะครับผมได้ยินข่าวว่าวันนี้มีล่ำถวาย เอาอ่านในกลุ่มดู
เอา ไม่ได้แจ้งค่ะ
เอา อ่านในกลุ่มดู
บอกไปเด้อค่ะ
เพิ่นแจ้งในกลุ่มมาล่ำเด้งขึ้นมา
แม่นบอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่นบอตอนนี้แจ้งไป บอโอเค เฟกวัดคือนายไหมเฟกวัด น่าถวาย สองทุ่ม สองทุ่ม เป็นลำถวายนะ มีลำถวายสองทุ่มไม่ใช่เหรอ นี่เขาแจ้งในกลุ่มหมอลำ
เอา
เมียน เพื่อนเพื่อนบอกในกลุ่มหมอลำมาหันไหมสองทุ่ม มีแพงเงินมีล่ำถวายมีไปขายหางบัตรอย่างนี้เหรอ น้องไอมายังครับกำลังมาครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศห้องเก่าข่าวสิพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมขอบพระคุณทุกความมาความแพงจากพี่จากน้องเด้อตอนนี้บาเบิร์ดนะครับผมจะได้ขออนุญาตพี่น้องทางบ้านนะครับผมอวยลงไหลสกอนพี่น้องจะได้ไปเตรียมความพร้อมนะครับผมขอบพระคุณพี่พี่แม่ที่รอในกลุ่มปิดแล้วนะครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงมีหกโนโพสกรหลายๆด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาที่มอบให้ลูกหลานนะครับผมไว้เจอกันใหม่กับบ่าวเบิร์ดในไลน์หน้าเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดเด้อมือมีแต่ส่วนนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับมื้อนี้ครับผมถึงเวลาสมมาพระควรแล้วพี่น้องบาวเบิร์ดนักลินแอดมินหมอลำเสียงมีหกนมพุทธกรขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับผมฮักอีบอยแม่เด้อ bye bye จุ๊บจุ๊บ welcome.